โอเค ครับผมก็กราบสวัสดีกันในเชื้อสายดาวค้างด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับพี่สองคนที่เดิมอีกแล้วนะครับผมในช่องเฮียสองสล็อตซิ่งนะผมช่องหลักของพี่สองนะฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สองทำคลิปอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆเลยกันนะครับแม้วันนี้ก็อยู่กันหน้าเกมวายเบเนโต้นะครับผมลูกรักของเฮียอีกหนึ่งเกมนะที่หายไปนานนะครับผมก็ FC ขอมาเฮียลูกรักเฮียไปไหนแล้วผมหลังจากที่มันหักหลังเฮียเฮียก็ไม่เล่นมันอีกเลยนะครับ <laughs> โอเคเพื่อนก็จัดไปรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่นำให้เล่นหรือทำตามนะครับจัดไปเกมเบเนโต้ลูกรักของเฮียทุนเบาๆที่32 บาทเพื่อนนี้จัดไปดูว่าจะแตกหรือว่าจะร่วงยังไงครับผม โอเคเหมือนสูตรเราก็เช่นเคยก็ร้างไปก่อน10 รอบไม่คิดอะไรเยอะผมร้างไปก่อนอย่าบอกนะว่าเข้า free game ทีแรกเลยอ่ะมึงจะโหดเกินไปแล้วไอ้เบเนโต้กลับมาทีเดียวโอ้โหเฝ้า free game เลยครับแหม ขอให้มึงแตกแล้วกัน ไม่ใช่ว่าเข้าแล้วไม่แตก ตบกระบาลให้ มา รับชมเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนนะไม่นำให้เล่นหรือทำตามนะครับ โอ้โห โอเคสวยครับ มาเข้าหน่อย โอ้โหปวดเยี่ยวเพื่อนขออนุญาตดื่มน้ำนิดก่อนนะปวดเยี่ยวดื่มน้ำนิดหนึ่งเดียว โอเคสวยครับ มา โอ้17 บาทไอเวน เดี๋ยวเฮียเข้าน้ำเลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวเฮียเบละ5 บาทไว้นะครับเพื่อนแล้ว10 หมุน auto แล้วเพื่อนก็ดูให้เฮียด้วยนะแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวไปเยี่ยวก่อน เดี๋ยวกลับมาได้จะดังเท่าไหร่แล้วเข้าไปเกมไหม เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวมานะใจเย็นรอดูก่อนลุ้นให้ด้วยลุ้นให้ด้วยเดี๋ยวเยี่ยวก่อน เย็ดเป็ดมีคนเข้าน้ำครับ เดี๋ยวปวดเยี่ยว ไม่เป็นไรเพื่อนเอาไอ้เหี้ยเอ้ยเงินหมด ปะโท โอ้โหไอ้เบเนโต้กลับมาเงินหมดเฉย เดี๋ยว เมื่อกี้เท่าไหร่30ใช่ไหม อ้าวไม่ ทุนน้อยไม่แตกใช่ไหมกูจัดให้มึงเอาไปเลย ไปเอาไป 10,000เอาไปสู้กับมันเดี๋ยวขออนุญาตลีน่าเฟสนะ10,000มา กูขอเบ็ด400แม่งเลย10,000ไม่ ทุนน้อยไม่แตกใช่ไหมจัดให้เอาทุนเยอะไปเลยเอาทุนเยอะไปเลย จัดไปเพื่อนรับชมผู้ความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะเพราะว่ามีได้มีเสียนะเฮียเตือนไว้ก่อนนะครับ เกมเบเนโต้นะลูกรักของเฮียนะหายไปนานคนขอมาไม่รู้ว่าจะขอมาให้แดกกูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อนนะโอ้โห ไม่เข้าเลยดูดิดูมันทำกับเฮียดิโอ้ยไอเบเนโต้ ไป เฮ้ยที่เหลือ 4,000 แล้วเพื่อนดูดิดูดิดูดิ ดูดิมันแหนดูมันทำกับเฮียได้ไป รับชมความบันเทิงนะครับมาแล้วดอกนี้ยังไงเบเนโต้ลูกรัก มาแล้วผม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเพื่อนๆไปลุยกันต่อนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะเพื่อนนะ โอเคทำตามไม่ได้ละกูหมดตังค์แล้วเนี่ย ดูเดี๋ยวเวลาเพื่อนบอกแล้วว่ามีได้มีเสียนะ เล่นอย่างมีสตินะครับผมเพราะเราเน้นดูสตังค์ในกระเป๋าเราด้วย เน้นดูสตังค์ด้วยครับ ดู โอ้โหไม่เข้าด้วยดูดิ มา ขอช็อตสวยๆได้ bet 400นะเฮ้ย โอ้โหดูนิ่งเก็บ นิ่งเก็บ โอ้โห เฮ้ยไม่เข้าเลยเหรอ ได้มา 3,000 เอง bet 400นะ ฮัลโหล 5,000 แล้ว โอ้โห ตายอย่างนี้ตายครับเพื่อนๆอย่างนี้ตายยังเขียดแน่นอน โอ้โหดูดิไม่เข้าเลยอ่ะ เดี๋ยวเฮียเข้าน้ำก่อนนะไม่ไหวแล้วปวดเยี่ยวอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าดูก่อนนะใจเย็น ไม่ไหวแล้ว เข้าฟรีเกมบอกด้วยนะ มาแล้ว FC มาแล้ว FC เป็นไงบ้าง โอ้ไม่เข้าเยอะเหรอ กูไม่ได้เยี่ยวทีมีคนเข้าห้องน้ำเมื่อ โอ้ยขออภัยด้วยนะไอ้เหี้ยเอ้ยเย็ดเป็ด โอ้ยปิดคลิปอย่างเพื่อนนะ ปิดคลิปอย่าง โอ้ ดูดิ ดูดิดูดิ ดูดิ มา ไป มาดิสวยงามนี่ 6,000 มาไปต่อเลยครับ มา สวย scatter สเก็ตใจไอ้เหี้ยกูปวดเยี่ยวด้วยมา โอ้โหเหี้ยปวดเยี่ยวจัดเลยวะ มีคนเข้าห้องน้ำมาเพื่อน ขอหน่อยเหอะวายมาเป็นมาสวยสวยไปต่อดอกนี้ โหเหี้ยมาเดมาเดกูต้องได้เข้า free game สักรอบหนึ่งอ่ะกูต้องได้เข้า free game สักรอบหนึ่งอ่ะวะ ต้องสักรอบหนึ่งอ่ะต้องมาละต้องมาละต้องเข้าละ โอเคสวยครับเปลี่ยนไวมา combo 10สวยเปลี่ยนไวมาต่อต่อเนื่องไปมา รางไปรางไปเข้าสี่ตัวเลยเว้ยมาดิกูได้เข้าสักที free game นะครับโอ้โห นั่น โอ้โห มา ขอเน้นลูกเคมาสวยเป็นวายมาครับคอมโบ10ต่อโอเคไปต่อแล้วลูกเอล้างไปสวยๆแบบนี้โอ้โหสะใจแน่นอนลูกรักของเฮียมาแล้วผมลูกรักของเฮียมาแล้วดอกนี้รับไปเท่าไหร่ที่ 13,560 บาทนะครับ โอ้โหเอาเรื่องกับเบื้องแตก 10,000 แล้วเพื่อนมาได้กำไรรัวๆครับผมตอนนี้ทุนละ10,000นะฟังดีนะไม่ใช่ทุน30 กว่าบาทนะทุนละ10,000แล้วเพื่อนอัดไปในโต้เมื่อกี้นะผมเหลือ 3,000 เย็ดเคโดนเฉย อย่าบอกนะว่าฟรีในฟรีอะเรียบร้อยไอ้เหี้ยเยี่ยวก็ปวดเยี่ยวก็ปิดแล้วตอนนี้ เยี่ยวก็ปิดแล้วเพื่อนมาปิดไว้มาคอมโบโอ้โห สล็อตก็ต้องลุ้นนะครับผมไอ้ที่จะเอาไปเล่นในห้องน้ำก็ไม่ได้สัตว์เล่นในคอม จะเอาไปเล่นในห้องน้ำก็ไม่ได้เพื่อนขออภัยด้วยขออภัยในคำหยาบผู้ปวดเยี่ยวเพื่อน เอาจบคลิปก่อนแตกแล้วจะแตกแล้วจะให้จบโอเคแตกแล้วเพื่อนกูแตกแล้วเยี่ยวแตกแล้ว ไอ้เหี้ย 30,000ว่ะไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยโอ้ยล้างสวยดอกนี้มาโอ้โหเยี่ยวกระปิบเลยเวน 80,000 บาท โอ้ย 56,879 บาทนะครับ โอ้โหดีใจยังเยี่ยวกระปิบ จะแสนแล้วจะแสนแล้ว ทะลุแสนไหม ทะลุแสนไหม เรียบร้อยโอเคเพื่อนมา 85,380 บาทนะครับกำไรกับเกมลูกรักของเฮียนะเกือบแสนนะครับโอเคเพื่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดนะทุกคลิปที่พี่สองนำมาลงนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาเพื่อนไปก่อนแล้วล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม อย่าลืมนะครับเทคนิคทุนน้อยที่เป็นเทคนิคเกมใหม่เกมเก่าหรือเกมเสือเกมวัวอะไรก็ตามนะครับให้นึกถึงพี่สองคนนี้คนเดียวเท่านั้นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีสวีดัตกันด้วยนะครับ